สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ฮาวิเอลเลียตกับชัยชนะเหนือเซาแธมป์ตันของทีมลิเวอร์พูลที่เขามีส่วนสำคัญอย่างมากในเกมนี้เราลงเล่นเกมนี้โดยรู้ดีว่าเซาแธมป์ตันกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรกับสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ในขณะนี้และรู้ว่าพวกเขาจะสู้สุดใจแน่ๆและเราก็พร้อมสำหรับมันจริงๆและก็ทำให้เราลำบากมากขึ้นในครึ่งหลังอย่างที่คุณเห็นพวกเราบางคนไม่ได้ลงเล่นมากนักในฤดูกาลนี้และรวมไปถึงผมเองก็ด้วยเพิ่งหายเจ็บ แต่เรายังมีนักเตะดาวรุ่งในทีมที่มีคุณภาพ และเราสู้สุดใจเช่นกัน และโชคดีที่เราเอาชนะพวกเขาได้ในที่สุดมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจนิดหน่อยเพราะถ้าคุณมองไปที่พรีเมียร์ลีกพวกเขาก็สร้างปัญหาให้กับเราเช่นกันพวกเขาเป็นทีมที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและพวกเขาไม่กลัวที่จะเล่นจากแนวหลังและเสี่ยงอันตรายต้องยกเครดิตให้พวกเขาพวกเขาสร้างปัญหาให้กับเราในเกมนี้ได้มากเลยโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังเราต้องมั่นใจว่า เรายืนหยัดอย่างมั่นคงและเล่นเกมรับให้ดีที่สุดในฐานะทีมและแม้จะเสียประตูไปหนึ่งลูกเราก็ทำได้ดีจริงๆและพยายามคุมเกม และปิดเกมเอาไว้ได้ในที่สุด ทั้งนี้เกมนี้เอลเลียตคว้ารางวัล Man of the Match ในสนามไปครอง อาร์เนอร์กับชัยชนะของลิเวอร์พูลในเกมกับเซาแธมป์ตัน2-1 ในศึกคาราบาวคัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะลงเล่นเพราะลมแรง แต่ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะที่ดีและสำคัญมากสำหรับทีมของเรา เราได้เห็นนักเตะหลายคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามและทำผลงานได้น่าพอใจมาก ดังนั้นการมีนักเตะเหล่านี้ลงเล่นจึงมีความสำคัญไม่สำคัญว่าแนวรับของคุณจะเป็นอย่างไรหากคุณครองบอลได้มากเท่ากับที่เราทำในครึ่งแรก จากนั้นคุณก็ควบคุมเกมได้ในครึ่งหลังการควบคุมเกมไม่ค่อยมีมากนัก ดังนั้นกองหลังของคุณจึงเปิดช่องให้คู่แข่งได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเขาไม่ใช่กองหลังจริงๆเรารับมือได้ดีมากและเสียโอกาสเพียงหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้นครึ่งหลังไม่ดีเท่าครึ่งแรกแต่ก็เพียงพอที่จะนำชัยชนะมาสู่เส้นชัยได้ในที่สุดอาร์เนอร์กับการที่ต้องไปนั่งบนอัฒจันทร์เพราะถูกแบนข้างสนามผมคิดว่าที่นั่งที่ผมนั่งอยู่นั้นมันค่อนข้างอุ่นกว่าการไปยืนข้างสนามเลยนะ ผมรู้สึกว่าที่นั่งตรงนั้นมันดูจะมีมุมมองที่ดีมากของเกมมากกว่าตอนที่ผมอยู่ที่ข้างสนามอีกนะแต่แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่คุณจะต้องอธิบายในแผนการเล่นให้นักเตะของคุณได้ฟัง แต่ผมมีทีมงานที่ดีมาก ดังนั้นแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่ที่นั่นข้างสนามพวกเขาก็สามารถพาทีมพบกับชัยชนะได้ในที่สุดแต่บอกตามตรงผมคิดถึงที่ตรงนั้นมากเลยนะอาร์เนอร์กับจังหวะการยังบอลของจาเรลควอนซาใบแดงเลยเหรอผมไม่คิดแบบนั้นนะเพราะมันก็แค่ผู้เล่นสองคนปะทะกันและคุณมักจะสงสัยเสมอว่าในชีวิตจริงตัวเลือกอาจแตกต่างออกไป แต่ผมเห็นพวกเขาทั้งคู่พยายามที่จะไปที่บอลและมันก็ไม่ฟาวแต่แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการตัดสินของผู้ตัดสินหรอกนะ ไทเลอร์ มอร์ตันกับโอกาสที่เขาได้รับในการลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลในเกมบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 ในคาราบาวคัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มันเป็นการทดสอบที่ยากสำหรับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีนักเตะดาวรุ่งหลายคนเข้ามาในทีมทุกคนที่ลงเล่นในเกมนี้ต่างก็ทำได้ดีกันทุกๆคน และผู้จัดการทีมก็เลือกทีมนี้โดยเขาไว้วางใจในผู้เล่นทุกๆคน อย่างที่คุณเห็นมันอาจจะยากสำหรับเราในช่วงเริ่มต้นแต่เราสามารถควบคุมเกมได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น และทำประตูได้ในที่สุด แน่นอนว่าสำหรับผมแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงการได้ลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อหน้าแฟนๆเหล่านี้ ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นแม้ว่าคุณจะรู้สึกท้อแท้ไม่ค่อยได้รับโอกาส แต่คุณก็ยัดงอรู้สึกว่าสามารถกลับมาได้เสมอพลังงานที่พวกเขาให้กับเราคือสิ่งที่เรารัก ในฐานะทีมมันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากสำหรับเราในเกมนี้จนถึงวินาทีสุดท้ายผมมุ่งมั่นกับทีมเสมอและพร้อมที่จะรับโอกาสจากผู้จัดการทีมที่ส่งมาให้และผมจะทำงานหนักของผมต่อไปและหวังว่าโอกาสมันจะมาหาผมมากยิ่งขึ้น มอร์ตันนี่น่าสนใจเลยเทคนิคดีมาก การออกบอลฉลาดเลยทีเดียวแม้จังหวะจะช้าแต่นั่นเข้าใจได้เลย เพราะเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยจากที่ผ่านมาแต่ด้วยความสามารถของเขาน่าเสียดายจริงๆ ที่จะปล่อยให้อยู่มานั่งสำรองแบบนี้ต่อไปถ้าไม่ใช้งานมกราคมนี้ปล่อยยืมไปพัฒนาน่าจะมีประโยชน์แก่เขามากแน่ๆนะครับ อาร์เนอร์กับการกลับมาของเฟเดริโก เคียซ่าในทีมลิเวอร์พูลอีกครั้ง เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นเขากลับมาลงสนามได้แบบนี้อีกครั้งและเขาก็มีช่วงเวลาดีๆในเกมบ้างเล็กน้อยมี 1-2 จังหวะที่เขาอาจจะยิงประตูได้เช่นกันผมเห็นช่วงเวลาดีๆมากมายของเขาในจังหวะของการเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลและผมเห็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าโอเคคุณทำได้ดีกว่านี้แน่ๆสำหรับผมแล้ว นั่นเป็นเรื่องปกติมาก หากผู้เล่นคนหนึ่งต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานและลงเล่นเกมแรกในรอบ 5 หรือ 6 เดือนและคุณทำได้เท่านี้มันก็โอเคมากแล้วล่ะแน่นอนผมคาดหวังจากเขาแน่ๆจากนี้หวังว่าเขาจะอยู่ในทีมของเราและเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมของเราจากนี้อย่างไม่ต้องสงสัยไม่ค่อยมีจังหวะไปกับบอลมากนักอาจจะเป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมในเกมนี้ไม่ค่อยจ่ายบอลให้เขาสักเท่าไหร่ เพราะยังไม่คุ้นเคยกันแต่จังหวะเทคนิคดีเลยถ้าไม่เจ็บก็น่าสนใจเลยว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างจากนี้นะครับ ช่วงเวลาดีๆบางช่วงจากเทรนีโอนี่มิดฟิลด์วัย 17 ปีในเกมแรกที่เขาในการออกสตาร์ทให้กับลิเวอร์พูลในเกมเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ในคาราบาวคัพที่ผ่านมานีโอนี่พยายามมีส่วนร่วมกับทีมให้มากและเขาพยายามที่จะเอาบอลกลับมาครองด้วยตัวเองได้ถึง 4 ครั้งนอกจากนี้ยังส่งบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่งได้ 7 ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับ 3 สำหรับทีมลิเวอร์พูลและยังส่งบอลสำเร็จ 55 จาก 59 ครั้งซึ่งนั้นก็มีอัตราการส่งบอลสำเร็จอยู่ที่ 93% เลยทีเดียวแน่นอนว่ายังมีอีกมากมายที่จะต้องปรับปรุงกันต่อไปแต่นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ได้เห็นความสามารถของเด็กดาวรุ่งคนนี้และหลังจบเกมอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของนีโอนี่ด้วยว่า ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในเรื่องนี้ ดาวรุ่งมีความสามารถ นักเตะเหล่านี้ฝึกซ้อมร่วมกับเราทุกวัน และเป็นเรื่องดีที่เห็นพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถเล่นได้ ในระดับนี้ในเกมนี้และตอนนี้ขั้นตอนต่อไปคือการสามารถเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้มากยิ่งขึ้น การเอาตัวเองเข้ามาแล้วมีส่วนร่วมกับทีมมากยิ่งขึ้นกว่านี้ อย่างที่อาร์เนอร์บอกทุกอย่างโอเคเลยแต่การมีส่วนร่วมกับทีม และจังหวะสุดท้ายน้องยังดูเกร็งๆไปหน่อย ยังงงๆว่าจะทำอะไรและประสานงานกับใครดีอันนี้เข้าใจได้ เพราะนี่เป็นการออกสตาร์ทครั้งแรกด้วย และลงเล่นไปตั้ง 86 นาทีเลยทีเดียว วาตารุเอนโดกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่นายคู่ควรในเกมชนะเซาแธมป์ตัน 2-1 ในศึกคาราบาวคัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวาตารุเอนโดได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมหงส์แดงในช่วง 45 นาทีของครึ่งหลังและอย่างที่เห็นเขาทุ่มสุดตัวจริงๆ เพื่อทีมและเกมนี้และเขาสมควรแล้วที่จะได้รับเกียรตินี้แม้ในสนามฮาวิเอลเลียตจะได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ในการแข่งขันของคาราบาวคัพแต่นอกสนามสำหรับการโหวตของแฟนของสโมสรลิเวอร์พูลรางวัลนี้ตกเป็นของเอนโดความทุ่มเทของเขาพิชิตใจแฟนบอลหงส์แดงกันทั่วหน้าเลยทีเดียว และเกมนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเกมที่เอนโดอยู่ในสนามเขาเป็นผู้เล่นที่ถูกทำฟาวล์ใส่มากที่สุด 4 ครั้ง และสะบักสะบอมที่เรียกว่าน่วมไปทั้งตัวเลยทีเดียว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ